ทุกคนคิดไงกับน้ำท่วมโลกครับมีทฤษฎีสมคบคิดอะไรบางอย่างอยู่ในนี้หรือเปล่านะฮะอันที่หนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าน้ำท่วมโลกเนี่ยเกิดขึ้นจริงแล้วก็ท่วมจริงๆอันที่สองเป็นไปได้ไหมที่เป็นการเกิดขึ้นเพียงแค่บางส่วนและที่สามครับก็คือมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยมาก่อนนะครับ
CGN Thai.
เดี๋ยววันนี้เราจะมีรีวิวกันในทฤษฎีสมคบคิดเรื่องน้ำท่วมโลกครับว่าเป็นจริงหรือไม่พบกับผมกนกลีลาเกรียงไกรในรีวิวไบเบิ้ลครับไปดูกันครับ จริงๆมีทฤษฎีต่างๆในเรื่องของประวัติศาสตร์โลกที่พูดถึงน้ำท่วมโลกกันหลายกลุ่มด้วยกันนะฮะเช่นกลุ่มอารยธรรมของซูเมเรียนเมโสโปเตเมียหรืออารยธรรมของอียิปต์อารยธรรมของกลุ่มคนจีนที่แม่น้ำแยงซีแล้วก็อารยธรรมของทางเอเชียด้วยนะภาคอุษาคเนย์เขาเรียกเป็นอารยธรรมตั้งต้นของโลกนี้ก็เกิดขึ้นจาก สี่ห้า กลุ่มนะฮะเป็นอารยธรรมโบราณนะครับเราอาจจะพูดไม่หมดแต่ผมอาจจะหยิบมาบางส่วนนะฮะเช่นอารยธรรมอันที่หนึ่งที่จะหยิบมาก็คือเรื่องของอารยธรรมของซูเมเรียนในมหากาพย์กิลกาเมสซึ่งเก่าแก่มากนะฮะมหากาพย์กิลกาเมสเป็นมหากาพย์ที่พูดถึงเรื่องราวของกษัตริย์องค์หนึ่งฮะชื่อว่ากิลกาเมสนะฮะเป็นกษัตริย์ที่ดุดันโหดร้ายที่อยู่ที่ซูเมเรียนแล้วก็เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่มากนะฮะปราบได้หมดทุกอย่างนะฮะจนกระทั่งมีตำนานบอกว่าเทพเจ้าก็รู้สึกว่ากังวลมากนะฮะว่าคนนี้เก่งเกินไปคนนี้ดุดันเกินไปก็เลยสร้างบุคคลคนหนึ่งมานะชื่อว่าเอนคิดดูนะเอนคิดดูก็คือสร้างคนนี้มาว่าต้องดุร้ายป่าเถื่อนกับกิลกาเมสว่าจะมาจัดการกิลกาเมสให้ได้นะฮะแล้วก็พอสร้างเสร็จลงมาปุ๊บบอกว่ารบไปรบมาอ้าวเป็นเพื่อนกันเฉยนะฮะก็เลยรักกันเป็นเพื่อนกันรบไปด้วยกันนะฮะกลายเป็นว่าก็สร้างสัตว์ประหลาดมาสู้กับกิลกาเมสพอต้องมาสู้กับเอนคิดดูด้วยสู้ไปสู้มาเอนคิดดูก็พลาดท่านะก็เสียชีวิตไปโดนฆ่าตายกิลกาเมสก็เสียใจเศร้าโศกมากกิลกาเมสก็เลยหาวิธีการไปค้นหาวิธีการชุบชีวิตเอนคิดดูขึ้นมาให้ได้นะฮะแล้วเขาก็ได้มีโอกาสไปเจอคนหนึ่งครับชื่อเป็นอมตะนะฮะชื่อว่าอุนาพิชติมอ่าคนนี้เป็นคนที่พิเศษนะฮะอุนาพิชติมเนี่ยเป็นบุคคลที่รอดจากเหตุการณ์น้ำท่วมโลกมาฮะเขาก็แนะนำกิลกาเมสบอกว่าต้องดำน้ำไปนะแล้วไปหาต้นไม้วิเศษขึ้นมานะแล้วตัวนี้ชุบชีวิตได้นะกิลกาเมสเลยโดดน้ำไปดำน้ำขึ้นมาปั๊บงูฉกไปเฉยเลยนะคืองูเอาต้นไม้นะกิลกาเมสก็เลยได้ข้อคิดบอกว่าอ๋อชีวิตมันเป็นอย่างนี้นี่เองเป็นชีวิตที่ควบคุมไม่ได้แล้วก็ต้องยอมรับชะตากรรมอันนี้คือเรื่องราวสรุปของมหากาพย์กิลกาเมสที่ยิ่งใหญ่ครับเราสังเกตได้ไหมฮะว่าอุนาพิชติมเนี่ยเป็นชื่อบางชื่อที่อยู่ในเหตุการณ์เดียวกันคือน้ำท่วมโลกในสมัยนั้นที่บอกว่าทั้งโลกถูกน้ำท่วมแล้วคนนี้รอดอยู่แค่คนเดียวก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับที่คล้ายๆกับตำนานของโนอาห์เลยครับ ตำนานต่อไปคือตำนานของลุ่มแม่น้ำแยงซีตำนานนี้ก็พูดถึงการกำเนิดโลกฮะว่าโลกแต่ก่อนเป็นอะไรกลมๆแล้วก็มีการแยกระหว่างแผ่นดินโลกกับแผ่นดินสวรรค์นะโดยที่มียักษ์ตัวหนึ่งชื่อว่ายักษ์ผานกู่นะฮะยักษ์ผานกู่ก็เป็นยักษ์ที่ตัวใหญ่มากเลยนะฮะเท้าก็อยู่ที่พื้นโลกมือก็ยกสวรรค์ขึ้นไปแยกกันระหว่างสวรรค์กับโลกนะฮะพอแยกไปปั๊บเนี่ยก็ต้องค้างไว้เพราะกลัวเดี๋ยวถ้าปล่อยแล้วสวรรค์กับโลกมันมาติดกันใหม่นะฮะก็เลยยกค้างไว้นะฮะยกค้างเป็นหมื่นๆปีนานมากเลยนะฮะแล้วก็มีสัตว์วิเศษมาช่วยด้วยฮะเช่นมังกรมาช่วยหงส์มาช่วยเต่ามาช่วยกิเลนมาช่วยช่วยกันสี่ตัวเนี่ยฮะช่วยยกสวรรค์ขึ้นไปแล้วก็โลกก็เท้าอยู่ที่พื้นแล้วก็เวลาต่อมาก็ยักษ์พันกูก็หมดแรงแล้วก็ตายไปนะฮะแล้วก็สวรรค์กับโลกก็แยกกันแบบสมบูรณ์นะฮะแล้วตอนนั้นก็ทุกอย่างก็กลายเป็นชีวิตเกิดขึ้นมานะฮะต่อมาเจ้าแม่หนีวานะหนีวาจากสวรรค์ก็ลอยลงมาแล้วก็ปั้นสิ่งต่างๆที่เป็นชีวิตขึ้นมาแล้วก็ปั้นมนุษย์ขึ้นมาแต่ว่าอยู่ดีๆฟ้ารั่วฮะเพราะว่ามีการทะเลาะกันระหว่างสัตว์สี่ตัวนะแล้วไปเจาะฟ้าฟ้ารั่วน้ำลงมาเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วก็เจ้าแม่หนีวาก็เลยสร้างหินทั้งห้าอุดรูรั่วให้น้ำท่วมโลกก็จบลงเห็นไหมฮะนี่เป็นตำนานบางอย่างที่มีการช่วยเหลือของเจ้าแม่หนีวานะฮะช่วยให้โลกนี้หลุดจากปัญหาเรื่องน้ำท่วมโลกก็เป็นอะไรที่น่าสนใจในตำนานของลุ่มน้ำแยงซีที่เป็นตำนานที่คนจีนก็จะคุ้นเคยกันในแถบลุ่มน้ำแยงซีครับ ต่อมาเป็นตำนานของแถวอุษาคเนย์นะหรือเอเชียอาคเนย์นะภาษาไทยเขาเรียกอุษาคเนย์นะฮะตำนานอุษาคเนย์ก็พูดถึงการกำเนิดโลกเหมือนกันนะฮะโลกนี้เนี่ยกำเนิดมาจากเต้าปุงนะฮะน้ำเต้าปุงนี่เป็นทรงน้ำเต้านะฮะคล้ายๆกับมดลูกผู้หญิงนะฮะน้ำเต้าปุงก็เป็นที่เก็บคนเอาไว้นะฮะแล้วก็เก็บสัตว์ไว้เต็มไปหมดเลยนะฮะปรากฏว่ามีการทะเลาะกันกับเทพเจ้านะฮะเทพเจ้าชื่อว่าแถนนะแถนหลวงนะแถนหลวงก็โกรธมากก็เลยทำให้น้ำท่วมโลกขึ้นมาเลยนะฮะหลังจากที่น้ำท่วมโลกจบแล้วเนี่ยน้ำเต้าปุงที่เก็บคนเอาไว้และเก็บสัตว์บางอย่างเอาไว้นะฮะก็ปล่อยคนออกมาคนก็มีทั้งหมดห้าคนนะฮะแต่ละคนก็คือผิวสีคนละสีเลยนะก็คือห้าผิวสีแล้วก็ปล่อยสัตว์มาเต็มโลกเลยนะฮะก็กลายเป็นตำนานน้ำท่วมโลกแบบเอเชียอาคเนย์อุษาคเนย์นะครับเรื่องของน้ำท่วมโลกจึงเป็นเรื่องที่น่าจะอยู่ในจิตใจของมนุษย์ทุกคนทั่วโลกนี้และเก็บเอาไปแล้วก็เอาไปสร้างตำนานของตัวเองในเวลาต่อมาได้ สำหรับเรื่องน้ำท่วมโลกของคริสเตียนเนี่ยมันยังมีมุมมองของพระคัมภีร์ไว้บอกว่ามนุษย์เนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยพระเจ้าถูกปั้นขึ้นมาแล้วระบายลมปราณให้มนุษย์มนุษย์คู่แรกก็มีชีวิตขึ้นมาแล้วคู่แรกก็ทำบาปต่อพระเจ้าด้วยกันไม่เชื่อฟังพระองค์และไปกินผลไม้ที่พระองค์ทรงห้ามเอาไว้และถูกไล่ออกจากสวนเอเดนนะฮะในตอนนั้นมนุษย์เองก็ทำงานทำการลำบากมากหน้าสู้ฟ้าหลังสู้ดินกันแล้วนะฮะและถึงจุดหนึ่งมนุษย์เนี่ยก็มีจริยธรรมที่ตกต่ำมากนะครับพระเจ้าเลยตัดสินใจว่าจะทำลายมนุษย์แล้วก็คือเสียพระทัยมากที่พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมานะฮะแต่ว่าก็มีคนหนึ่งฮะที่เขามีจริยธรรมที่ดีแล้วก็เชื่อฟังพระเจ้าพระองค์เลยบอกให้เขาต่อเรือขึ้นมาเป็นเรือใหญ่นะครับแล้วก็เอาทั้งสัตว์ทั้งตัวเองแล้วครอบครัวแปดคนเนี่ยขึ้นไปเรือนะฮะแล้วน้ำก็ท่วมโลกจริงๆด้วยน้ำก็ท่วมโลกไปถึงจุดดิ่งจบละน้ำก็ลงมาพอน้ำลงก็ปล่อยคนและปล่อยสัตว์ลงมานะที่เล่ามาทั้งหมดสี่เรื่องนี้เป็นตำนานที่น่าสนใจครับแล้วก็จะมีคำถามต่อว่าแล้วของใครล่ะถูกที่สุดของใคร ลอกใครกันแน่นะฮะเราจะพบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกันหมดเลยก็คือการเกิดน้ำท่วมหรือว่ามหาอุทกภัยท่วมโลกนี้นะฮะวันนี้เราจะมาดูกันในมุมมองต่างๆเพื่อจะเห็นภาพว่าเอ๊ะมันเป็นทฤษฎีสมคบคิดหรือเปล่าหรือมันเป็นเรื่องจริงกันแน่นะเรามาดูกันต่อครับ เวลาที่เราพูดถึงตำนานของมนุษย์ที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาหรือว่าเป็นตำนานที่เกิดขึ้นจากมหากาพย์ต่างๆนะครับกับตำนานที่ถูกเขียนไว้ในพระคัมภีร์ที่เป็นพระวจนะของพระเจ้าที่พระองค์ดลใจให้มนุษย์เขียนเนี่ยผมคิดว่าเราต้องชั่งน้ำหนักครับว่าเราควรจะวางน้ำหนักความเชื่อเราไว้ตรงไหนนะฮะสำหรับความเชื่อคริสเตียนเนี่ยเราวางน้ำหนักทั้งหมดอยู่ที่พระวจนะของพระเจ้าคือพระคัมภีร์ไบเบิลในทฤษฎีของเรื่องของพระคัมภีร์เนี่ยก็อธิบายเรื่องการสร้างโลกก่อนนะฮะมีตอนหนึ่งในพระคัมภีร์ในปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อหกข้อเจ็ดเนี่ยบอกว่าจงมีภาคพื้นในระหว่างน้ำแยกน้ำออกจากกันพระเจ้าทรงสร้างภาคพื้นนั้นขึ้นและทรงแยกน้ำที่อยู่ใต้ภาคพื้นออกจากน้ำที่อยู่เหนือภาคพื้นก็เป็นอย่างนั้นนะจากพระคัมภีร์ข้อนี้เราจะพบว่ามีการแยกภาคพื้นระหว่างพื้นที่เป็นภาคพื้นหนึ่งกับอีกภาคพื้นหนึ่งก็คือมีการแยกกันระหว่างตรงกลางแล้วก็มีพื้นที่เกิดขึ้นมานะแสดงว่าเป็นไปได้ว่าในตอนนี้เนี่ยจะอธิบายในสิ่งที่เราอาจจะเข้าใจยากนะอาจจะแฟนตาซีหน่อยๆนะก็คือว่ามีน้ำลอยอยู่เหนือบรรยากาศโลกปกคลุมโลกนี้อีกทีหนึ่งนะฮะเป็นพื้นดินและน้ำที่ลอยอยู่บนฟ้าเลยนะเราอาจจะแปลกใจก็ได้ว่าเป็นอย่างนั้นแต่วันนี้เราก็เห็นใช่ไหมฮะว่ามีเมฆอยู่บนฟ้าด้วยมากกว่านั้นก็คือเราไม่เห็นปรากฏการณ์เรื่องของรุ้งกินน้ำด้วยนะฮะก็ไม่มีการพูดถึงรุ้งกินน้ำก่อนที่จะเกิดน้ำท่วมแสดงว่าการหักเหแสงกับไอ้น้ำเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นในเวลานั้นนะฮะก็จะเป็นลักษณะแสงอย่างหนึ่งลักษณะฟ้าอย่างหนึ่งและดินก็อีกแบบหนึ่งด้วยในนี้พูดถึงดินที่มีละอองน้ำขึ้นมาจากดินเพื่อจะมาทำให้ดินอุดมสมบูรณ์มากๆนะก็เป็นภูมิทัศน์อย่างหนึ่งของโลกนี้ก่อนน้ำท่วมโลกนี้ไม่เหมือนโลกเราในตอนนี้นะครับแต่เป็นลักษณะนี้ในพระคัมภีร์ที่เขียนเอาไว้ดังนั้นเรื่องราวในพระคัมภีร์ที่พูดถึงน้ำท่วมโลกเนี่ยเป็นไปได้จริงครับก็คือมีน้ำจากฟ้าที่ตกลงมาเป็นน้ำที่เป็นฝนและน้ำจากพื้นที่พุ่งขึ้นมาเป็นน้ำท่วมโลกนี้ก็เป็นสิ่งที่สรุปได้ว่าน้ำท่วมโลกในพระคัมภีร์เกิดขึ้นได้ครับ จริงๆน้ำท่วมโลกในในพระคัมภีร์เนี่ยได้อธิบายไว้ว่าพระเจ้ามีความตั้งใจเลยนะฮะว่าจะพิพากษามนุษย์ที่เป็นคนบาปนะครับและมนุษย์ที่ถูกสร้างมาในช่วงต้นเนี่ยจริยธรรมในพระคัมภีร์เขียนไว้บอกว่าตกต่ำมากเลยนะฮะและมีคนเดียวเท่านั้นที่เป็นคนที่เชื่อฟังพระเจ้ามีจริยธรรมที่ดีก็คือโนอาห์นะฮะพระองค์ก็เลยสั่งให้โนอาห์ต่อเรือเกิดขึ้นในปฐมกาลบทที่ห้าข้อที่สามสิบสองบอกว่าโนอาห์มีอายุได้ห้าร้อยปีจึงมีบุตรชายชื่อเชมฮามและยาเฟตแสดงว่ามีการสั่งให้สร้างเรือตอนอายุห้าร้อยปีนะครับแต่ก็ไม่แปลกครับคนสมัยนั้นอายุประมาณเฉียดพันหมดเลยนะฮะก็ห้าร้อยปีเริ่มสร้างเรือนะครับและในปฐมกาลบทที่เจ็ดข้อหกเนี่ยได้พูดไปบอกว่าเมื่อน้ำท่วมแผ่นดินนั้นโนอาห์มีอายุได้หกร้อยปีแสดงว่าถ้าเราดูสองข้อนี้เราจะพบว่าใช้เวลาประมาณหนึ่งร้อยปีในการสร้างเรือ ตอนที่ขึ้นเรือเนี่ยมีการเรียกทั้งแปดคนอันนี้แน่นอนนะก็คือโนอาห์กับครอบครัวแล้วก็มีการเรียกสัตว์ขึ้นเรือด้วยนะฮะในปฐมกาลบทที่เจ็ดข้อที่สองเนี่ยก็อธิบายบอกว่าจงเอาสัตว์ใช้งานที่ไม่เป็นมลทินทุกชนิดไปกับเจ้าด้วยอย่างละเจ็ดคู่ทั้งตัวผู้และตัวเมียและสัตว์ใช้งานที่เป็นมลทินอย่างละคู่ทั้งตัวผู้และตัวเมียฉะนั้นมีการแบ่งสัตว์ไปสองประเภทแล้วถ้าสัตว์ที่ใช้งานไม่เป็นมลทินก็เอาไปเจ็ดคู่สิบสี่ตัวเลยนะฮะแล้วก็สัตว์ทั่วๆไปก็เอาไปอย่างละคู่ เหตุการณ์น้ำท่วมโลกนี่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยน้ำก็ลดละนะฮะก็มีการปล่อยสัตว์ลงมาแล้วคนก็ลงมาด้วยนะครับครอบครัวโนอาห์ที่มีลูกสามคนชื่อเชมฮามยาเฟตนะฮะและสามคนนี้ก็เป็นจุดตั้งต้นของอารยธรรมมากมายในโลกนี้นะครับก็มาจากสามตระกูลนี้เชมฮามยาเฟตนะฮะการกระจายตัวของคนเนี่ยก็คือเกิดขึ้นในช่วงต้นเนี่ยอยู่ในแถวๆที่ราบชินานะฮะแล้วจากจุดนั้นก็มีการสร้างหอบาเบลขึ้นมานะฮะเป็นสิ่งก่อสร้างระดับใหญ่ที่สุดในโลกก็ได้ในพระคัมภีร์ที่เขียนเอาไว้และพอหอบาเบลถึงจุดหนึ่งพระเจ้าลงมาจัดการกับมนุษย์ในเรื่องของภาษาคุยกันไม่รู้เรื่องทำให้หอบาเบลเนี่ยไม่ได้ถูกสร้างต่อไปถูกทิ้งร้างคนก็เลยกระจายไปทั่วโลกตามตระกูลที่เขาเป็นนะฮะแล้วก็เราพบว่าพอกระจายไปตามตระกูลที่เป็นเนี่ยเป็นไปได้ที่ว่าแต่ละคนก็ไปในที่ต่างๆที่ไม่เหมือนกันทั้งสภาพอากาศสภาพแวดล้อมทำให้เวลาผ่านมาเป็นเวลานานผิวสีก็เปลี่ยนไปโครงสร้างก็เปลี่ยนไปบ้างนะฮะตัวใหญ่ตัวเล็กอะไรเป็นต้นนะฮะแต่เราพบว่ามนุษย์ก็คือมนุษย์ทั้งนั้นนะฮะเวลาที่ผ่าตัดเวลาที่ดูข้างในเหมือนกันหมดเลยครับต่างกันแค่สีผิวและโครงสร้างเล็กน้อยเท่านั้นเองฮะ คือเรือลำนี้เนี่ยฮะเป็นเรือที่บรรทุกสัตว์มาแล้วก็ไซส์ใหญ่มากนะครับแล้วพระคัมภีร์เขียนว่าติดอยู่ที่เขาอารารัตนะฮะเราไปค้นดูอารารัตอยู่ไหนนะฮะอารารัตในมุมมองของคนที่เขียนพระคัมภีร์คือโมเสสกับอารารัตในปัจจุบันเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเป็นอารารัตเดียวกันหรือเปล่านะแต่ว่าอยู่ในแถบเดียวกันนะฮะอารารัตก็เป็นภูเขาที่อาจจะครอบคลุมไม่แน่ชัดระหว่างกลุ่มของประเทศอาร์เมเนียตุรกีแล้วก็อิหร่านบางส่วนนะฮะก็ครอบไว้ตรงนั้นนะครับก็มีการค้นพบภาพลางๆนะฮะในช่วงเวลาที่เป็นช่วงหน้าร้อนนะก็จะพบว่ามีอะไรโผล่ขึ้นมาเป็นลักษณะเป็นแท่งๆคล้ายๆกับทรงเรือนะฮะแต่ก็ยังไม่มีใครที่ฟันธงได้อย่างแน่นอนเพราะว่าเวลาที่ไปเดินไปค้นจริงก็ไม่เจอนะฮะฉะนั้นตรงนี้เราไม่พบหลักฐานที่เป็นตัววัตถุว่ามีการเกิดเรือจริงๆแล้วอยู่บนเขาอารารัตแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าอารารัตคืออารารัตตรงไหนกันแน่ของโลกนี้นะฮะคือถ้าเรามองว่าสิ่งที่เราไม่เห็นแล้วก็ไม่มีจริงเนี่ยอาจจะอาจจะไม่แน่ก็ได้นะครับเพราะจริงๆแล้วการค้นพบสถานที่ในพระคัมภีร์เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อย ปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อย ที่เพิ่งเจอนะฮะเพิ่งเจอพวกอาคารสถานที่ต่างๆที่สำคัญในพระคัมภีร์ที่ดูแล้วหายไปในปัจจุบันนะก็มาเจอกันในลักษณะว่าเจอกำแพงเจอร่องรอยพื้นฐานต่างๆแล้วเป็นไปได้ที่เราจะเจอเรือโนอาห์ในอนาคตซึ่งก็ต้องดูกันต่อไปด้วยแต่ว่านี่เป็นสิ่งที่บันทึกในพระคัมภีร์แล้วก็รอการพิสูจน์ต่อไปในเรื่องหลักฐานที่เห็นด้วยตาประจักษ์ด้วยตา เรื่องน้ำท่วมโลกถ้าเรากลับมาดูในข้อคิดนะฮะเราจะพบว่ามีสถานการณ์บางอย่างที่พระเจ้าไม่ปล่อยให้เราทำบาปต่อไปนะฮะเราอาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมคนที่ทำบาปทำชั่วร้ายแล้วพระเจ้าไม่ลงมาจัดการสักทีหนึ่งนะฮะก็จะยืนยันว่าพระเจ้าเห็นทุกเรื่องและพระองค์ก็ไม่ปล่อยในเวลาหนึ่งและเวลานั้นก็เป็นเวลาของพระเจ้าที่เราไม่รู้ว่าเวลาไหนและในโนอาห์ก็ได้อธิบายไปบอกว่าไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าวันนั้นฝนจะตกแล้วจะหนักขนาดนี้ขนาดที่ว่าคนตายกันทั้งโลกนี้เลยนะฮะฉะนั้นเวลาที่เราอยู่ในโลกนี้เราก็ต้องตระหนักว่าการทำบาปทำชั่วเรื่องสิ่งที่เป็นเรื่องการกระทำเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยและพระองค์ก็ทรงเห็นอย่างแน่นอนนะครับต้องระมัดระวังด้วยว่าวันหนึ่งการพิพากษาจะมาถึงมนุษย์ที่เป็นคนบาปก็ในวิวรณ์บทที่ สิบแปด ข้อ แปด บอกว่าจะมีการพิพากษาในวันเดียวเหมือนกันก็คือโรคระบาดความโศกเศร้าการขาดอาหารและไฟจะเผานครนั้นในใน ยี่สิบ ข้อ สิบห้า นะครับวิวรณ์ก็บอกว่าและพบว่าถ้าใครไม่มีชื่อจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิตเขาก็จะถูกโยนลงในบึงไฟอธิบายไว้บอกว่านี่เป็นการพิพากษามนุษย์ทั้งหมดในโลกนี้ที่ไม่ใช่ด้วยน้ำต่อไปแต่ด้วยไฟนะฮะจุดนี้สำคัญมากเราจะมีชื่อจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิตได้อย่างไรนะฮะก็ต้องบอกว่าต้องจดไว้ได้เมื่อเรานั้นได้รู้จักกับพระเยซูเชื่อวางใจในพระองค์อย่างแท้จริงชื่อเราจะอยู่ในการจดไว้ของพระองค์ว่าจะรับความรอดและปลอดภัยจากการพิพากษาได้ ครับถ้าพี่น้องอยากให้ผมรีวิวเรื่องอะไรก็สามารถที่จะเขียนในคอมเมนต์ได้นะครับและมีคำถามอะไรสามารถใส่ในคอมเมนต์ได้เหมือนกันนะครับและอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe CGN thai นะครับพบกับผมครับใน อี พี ต่อไปในรีวิวไบเบิ้ลครับ
ถ้าทุกคนสนใจอยากรู้จักพระเจ้า สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook CGN Thai พวกเราพร้อมให้คำแนะนำเสมอ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการ เพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไป ด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเรา อาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN thai ขอบคุณครับ